โอเค เก็บได้จับนะครับอันนี้เราเล่นน้ำมันกินนะแล้วผีต้องเฉลยตัวนะครับ
อยากเป็นผีมั่ง
กูสับเละเลยเมื่อกี้
โอ้ไม่ได้เป็นอ่ะ
ไม่ได้เป็นเลย
ใครเป็น
ทำไมเป็นกูอีกแล้ววะไปได้หนีไม่ได้พวก
ต้องนับเท่าไหร่
1 2 3มืดเลย4 5ไอ้บอยมึงมืดตรงนี้เนี่ย
มืดตรงนี้เลยมืดตรงนี้เลยมืดตรงนี้เลย
2
นะคะ
4 15
เฮ้ยคุยอะไรทำ
17ไปออกมากู
ไปไหน
เอา
เฮ้ยเหี้ย
ไปมั่วเลยอ่ะ
แอบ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 
ไก่สายบน
ใช่
จุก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  จันฟุกจันฟุกเป็น
ไอ้ไก่สายบน
ตี กลับมา
ปะเราเจอกัน
ไม่พี่บอยก็เป็นพี่บอยก็เป็นพี่บอยก็เป็น
หายไปจากเรดาร์แล้ว
ไม่เมื่อกี้พลอยเป็นใช่ปะ
พี่บอยเป็นพี่บอยเป็น
ไปแล้ว
ไม่เมื่อกี้ใครเป็นพลอยไม่ใช่หรอ
ใครเป็นบ้างนะ
อุ้ยกูรอด
พี่เป็นคนออกจากท่อมาพี่บอย
พี่บอย
พี่บอยไม่เป็นหรอ
ไม่ได้เป็นพลอยกับเป็น
อ๋อ
เบนหนีไปเบนดักดักเบนดัก
ได้
ไอ้เหี้ยเบนคนไหนที่กูทำ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหายไปไหนอะ
ใครนะ
ไป
แล้ว
ไหนวะน่ะ
ไปแล้ว
ไอ้ไก่สายบน
ไปกับพี่บอยมิลาน่า
โอเค
ทำ quest ด้วยเนี่ยนี่ไง quest
ไก่อยู่ไหน
กูอยู่กลางไก่อยู่ซ้ายบนไอ้ไก่อยู่ซ้ายบน
ไปบนเหรอ
เฮ้ยทำภารกิจเสร็จแล้ว
เฮ้ย
ทำภารกิจเสร็แล้ว
เฮ้ย เล่นเหลี่ยมเกิน
เฮ้ยมีไปแล้ว
ไปแล้ว
อย่างปั่นเลยแบบนี้ใช่
ด้วยนะปั๊มโกงด้วย
ขวาพี่5
โอเค
6
เฮ้ยกูเสร็จแล้วเพชรอะ
เว้ย
ไปแล้วกู
โอ้ย
เว้ย quest ตรงนี้กูทำไม่ได้เออเหี้ย quest ที่มันยากไอ้ตัด
อุ้ยดักดัก
บอย
จึกจึก จึก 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 ไป
ไอ้เหี้ยปุ๊บมันลงหลุมใหม่ตัด
เสร็จแล้ว
แล้วพี่ไปทางนั้นทำไมแล้ว
ไม่แล้วมันลงหลุมได้ด้วยเหรอ
ลงได้ดิเฮ้ย
เฮ้ยชั้นเลยชั้นเลยชั้น
เฮ้ย
แม่แพ้คนการ์ดสัตว์
ไม่ได้ไปไหน
ห้องประชุมห้องประชุมแล้วกด report
ทางเล่น
กด report กด report
เฮ้ย
วิไม่ต้องห่วงนับในใจเลย31
2
30
ไอ้เหี้ยมัน9 30วิวิ่งตามเลยบอย
เสร็จแล้ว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 
เวทท้ายเวทท้ายเวทท้าย
3
สีเขียวอยู่
2
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีเขียวไปด้านบนสีเขียวไปด้านบน
ไอ้ไก่มันอยู่ไหน
สีเขียวไปด้านบนแล้วสีเขียวไปด้านบน
กูทำอยู่
5
เย้
ห่วยพี่บอยโคตรกากเลย
ไอ้ฟุกมันเติมพี่ไม่เติมเพราะฟุกด่าว่าพี่กาก
เฮ้ยหนูเป็นกับพี่หมื่น
เออ
นับเท่าไหร่อ่ะ
โง่คุณนับเลข
นับเลยนับเลยนับเลย
20
เท่าไหร่19 18
ไม่นับอดนะ
18 เอา
10 20 20
20ไปเราจากกันได้เลยได้เลยได้เลย
กูวิ่งก่อน
ห่วยแล้วต้องเป็น quest นี้ด้วยวะ
โอ้เลยไม่ทำไมต้องเป็นอันนี้ด้วยวะไม่โคตรนานอ่ะ
เออ
การไม่ผ่านลูกการไม่ผ่าน
เฮ้ยรู้การเหรอรู้การเหรอ
ลูกการไม่ผ่าน
ตายหรือเปล่าจริงหนู
ใครเป็นอ่ะไอ้หมื่นเป็นกับใครอ่ะเสียง
นี่ใครอ่ะ
ฉันไปเฮ้ยเดี๋ยวนะ
อยู่ตรงไหนกันอ่ะ
ไอ้มือ
report ดีได้ report
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กินนับเลยกิน
หนึ่ง
มึงนับดิ
2 3 4 3 4 5ไปแล้วก็
เฮ้ย
ไปซ้ายเดี๋ยวพี่โดนพี่ไปขวาพี่ขวาพี่ขวาพี่ขวา
มันเป็นอย่างนี้แหละ เวลามันเร็ว เวลามันเร็วอย่างนี้แหละ
ชิบหายแล้ว
จานฟุก
พี่ขวาไหนไหน
จานฟุกจานฟุกไปไหนแล้ววะ
ขอดูดาวไม่มีใครเลยอ่ะ
จานฟุกไปไหนแล้ว
ไหนกันนะทุกคน
ขาด quest เดียว
หักทุบหักทุบแล้ว
แม่งไอ้หลอกว่าได้เร็วมากพี่หมื่น ว่าก็ไม่ลงมา
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโว้ย
ตายตรงไหนตายตรงไหน
ใคร
เฮ้ยเป็นผีบอกตำแหน่งฆาตกรไม่ได้ฮะ
บอกได้บอกพี่
ใครมีใคร
บอกเลยพี่
บอกได้เหรอ
ช่วยหน่อย
ตายตรงไหน
ฆาตกรอยู่ตรงกลางตัวนึง
เฮ้ยไม่ใช่นะพี่บอย
report เลย
ด้านขวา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 อยู่ไหน
กดไม่ได้แต่ว่า
ไอ้หมื่นไอ้หมื่นไอ้หมื่นในห้องชีพจรไอ้หมื่นอยู่ห้องชีพจร
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วพี่บอยเชี่ยไม่ใช่แล้ว
เวทเหลือ
ขวาอยู่ไหน
กูจะเสร็จอยู่แล้ว
ไม่ทัน
อยู่แล้ว
คนอื่นน้ำให้คนกลางน้ำให้คนกลางน้ำ
10 วิ 10 วิ
3
เดี๋ยวเฝ้าผีให้ว่าผีออกก่อน
ยืดหน่อยบอยยืดหน่อยเพื่อน
อย่าค้างที่9นะ
ไป
ไป
ไอ้เหี้ย
ลุย
ไม่เป็นไรติดต่อให้แล้วนะ
เหี้ยเพื่อนเหลือนิดเดียวเอง
ขอบคุณ
กินไปขวาเลยกินไปขวาเลยเดี๋ยวพี่จัดการซ้ายเอง
ไอ้ไม่รับ quest ไอ้ปืนมาขวาไอ้ปืนมาขวา
พี่จัดการซ้ายเองพี่จัดการซ้าย
เขาอยู่ไหนกันวะ
ขวา
ไปแล้วเอา
โอ้ report ทำไม
ใครยังไม่
reset แม่ง
หนึ่ง
คือแบบตอนนี้ก็ไม่เห็นแล้ว
3 4 5
ไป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 
คิดเดินไปไหนวะ
ไอพี่มีโอกาสพี่ดาพี่รีบทำยังมีโอกาส
ใช้ไปด้านบนเลยใช้ไปด้านบน
ไอ้ไก่อยู่กลาง
ทำเลยทำไม่เสร็จเลยได้ทำเสร็จเลยได้
ทำเลยทำเลย
ไม่ได้ใช้ไปซ้าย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 
ไปแล้ว
เฮ้ย
ซ้ายใช้ไปซ้าย
เดียว
ใช้ไปซ้ายใช้ไปซ้าย
จินนี่กำลังไล่ นี่ไล่ innocent อยู่
โอ้ยใช้ไปขวาใช้ขวา
เฮ้ยทำไมเดินเร็วจังอ่ะ
มันไม่ค่อยเห็นเลย
โอ้ยเหนื่อยวะฉันคนเหนื่อยจริงที่คนเหลือท้ายๆอ่ะ
โคตรเหนื่อย
เอาจานฟุก
แต่พวกใคร
จำหนู
โอเค20วินับเลย
หนึ่ง
เด็กหน้าหี
สอง สาม
ผม quest นี้ก่อน
สี่
ไปกับ yyamroll
ห้า
โกงนะอย่าโกง
หก
นะ
เจ็ด แปด
ทุกคนระวังสีม่วงกับสีเขียวไว้ดี
10
เขียว
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
เอา
เบสเร็วเบส
เฮ้ยจานฟุกโคตรขี้โกง
ไอ้เด็กหน้าหีมันส่วนตัว
ไม่ได้อยู่ไม่อยู่
Surprise
ไม่ได้อยู่
ไอ้หีมันตกมันแล้วอ่ะไอ้เหี้ยมันพลาดแล้วมันตกมัน
มันตกมัน
พี่เบน พี่เบน
ไอ้เด็กหน้าหีมันไล่จิ้มเลยทุกคน
ไปไหนแล้ว
พี่ดา
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
พี่ดาดีแล้ว
นี่นะกูจะ
จุกที่เนี่ย
ไอ้เชี่ยมันแค้นแล้วมันแค้นแล้วทุกคนมันแค้นแล้ว มันพลาด
ไม่ต้องเป็นกู
พี่ดาเอ้ย
กูจุกอยู่กูจุกอยู่กูได้
มันไม่ได้เรียกว่าจุกเลยแบบนี้ พี่ดาเอ้ยตายแล้วพี่อ่ะตายแล้วโอ้
เอ้า
เอ้า
คุณ follow ใหม่ด้วยนะคะ
พี่แบบ
2 3
พี่ว่าแอบ
4 5
โอ้ยคุยกับคนเยอะเลยว่ะ
7พี่ปุ๊กอยากโกงนี่8
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะคะ
11พี่ปุ๊กด้วยไปหาหมดเลยดูดิเขายังอยู่ในนี้เลย12 ลง13 15เออพี่ปุ๊กไม่เอาหมดเลยอ่ะกูจะหิวอ่ะ
follow ใหม่
แขนเข้าบ้านทีนี้กำลังไปซ้าย
เขาไป
เฮ้ย
ทีนี้กำลังไปซ้ายล่างซ้ายล่างซ้ายล่างพี่บอยดี พี่บอย
แล้ว
นี่แน่ นี่แน่
เวทมันต้องทำอ่ะ
พี่วิ่งไปก่อนเราค่อยมาทำก็ได้
มีบอกว่ากูไปแล้วเรื่องไงนี่ไงพี่บอยไม่กำลังหลอกไงกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไปพี่ฟู
อย่าง
เอามาเลยก็ได้ เดี๋ยวจบตาเนี้ย
เฮ้ยหนูเป็นอีกแล้ว
อยากเป็นบ้างว่ะอยากเห็นมุมมองอ่ะ
ที่เป็นกับใครอ่ะ
ไปอ่ะ
เป็นกับดี
กูไปแล้ว
จริงกับได้
แล้วเจอกัน
สี่
เขียวนะบอก
ห้า
เขียวเข้มกับสีเขียวอ่อน
เจ็ด
เดี๋ยววิ่งไว
แปด
เออวิ่งไปต้อง
เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
นะถ้างั้น
โอ้รับไฟจังอะจีน
โอ้ก็วิ่งไวกันนะ
เทปมันเอาไว้จังครับ
ก็วิ่งไวกันนะนี่แน่เอาไปก่อนหนึ่ง
กูยังไปไม่ถึงไหนเลย
เขียวนะสีเขียวเป็นสีเขียวเป็น
ได้กินกับได้นะ
กินอยู่ซ้ายล่างกินอยู่ซ้ายล่างกินกับดี
สีเขียวสีเขียว
โอเคโอเคพี่ได้นะ
สายล่างเหรอสายล่างเหรอโอเคโอเคโอเคสายล่างตรงไหน
ล่างซ้ายล่างกินเข้าห้องชีพจรกินเข้าห้องชีพจร
เฮ้ย
เออออกไปแล้วกูทำ quest ก่อนไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
กินอยู่ขวา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แน่เอาไปก่อนหนึ่งเอาไปก่อนหนึ่ง
ไม่ใช่เทป
เฮ้ยไปไหนเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
โอ้ my god
ไปไหนแล้วอุ้ย
เฮ้ยทำไม quest
ตกใจ
ไหนกันนะ
ทำไม quest อันนี้ quest น้อยลงปะ
ไม่ลง
เฮ้ย
ใช่เหรอพี่แต่ว่ามันจะเสร็จแล้วเนี่ยพี่
สแกนตัว
อยู่บ่อลาวาอยู่บ่อลาวา
เฮ้ย
โอเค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 
ไม่มันเร็วเพราะว่าเราวิ่ง
เอาเพื่อนเรานี่หว่าไอ้เวนตกใจตกใจ
อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอุ้ย
โอ้ย quest จะเสร็จเร็วเกิน
ฆาตกรออกซ้ายแล้วเร็ว
quest จะเสร็จเร็วเกิน
มึงมาทำอะไรกันตรงนี้ใครก็อยู่ซ้ายใครก็อยู่ซ้ายระวังด้วยใครอยู่ซ้ายระวังด้วย
เฮ้ยกูเหลือ quest เดียว
ตรงไหนตรงไหนจันฟุกตรงไหน
บนซ้ายบนซ้ายอยู่บนซ้ายเลย
บนซ้ายเหรอบนซ้ายไม่มีนะไอ้บนซ้ายมีคนนะ
มันวิ่งหนีมาเร็วอ่ะ
ต้องเพิ่ม quest หน่อยต้องเพิ่ม quest หน่อย
ได้
เพราะว่ามันวิ่งไวไง
วิ่งไวเกินปวดหัวว่ะไม่เอาไว
โอ้ยเคฟกินหิวเลือดมากเลยหลายรอบมากจัดต้องเพิ่มอันนี้ต้องเพิ่มของไทยเนื้อ
เอ้าหนูเป็นอีกแล้วโอ้โห
ไม่ได้เป็นที่มันล็อกไว้
จริงกับจัน
กูมาไป
ห้า
ใครอ่ะ
หก เจ็ด
ที่ไหนใครอ่ะ
กับจันฟุก9 10 11 12 13 14 15 16
ที่ไหนใครอ่ะ
จันฟุก18 19 20
มึงเป็นฆาตกรแล้วมึงไม่อยู่ข้างบนน่ะมึงจะตามพวกกูทำเปรตอะไรอ่ะ
อะไรกูไม่ได้อยู่กับมึงโคตรอยู่มึงตายไปแล้วไอ้กู
เอ้าพี่หมื่นไปไหนวะ
ก่อนไอ้เหี้ย
มึง มันเฮียไอ้เรื่อง
มือมันเฮีย
เฮ้ยเอาทั้งลูกเอา อยู่ด้วยกันนะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ พี่หมุยไปไหนวะ
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
จินจินจินมันอยู่
ซ้าย
ซ้ายล่างขวาสามคนกูดูจากห้องแอดมิน
ใช่เหรอใช่
เช็คอยู่เช็คอยู่
ใช่เหรอ
จะอยู่ห้องแอดมินไปดักบนขวามันอยู่ล่างขวาสามคน ขอย้ำมันอยู่ล่างขวาสี่คน
ขวาสี่โอเครับทราบท่านหัวหน้าโอเค
คนเลย
โอเคโอเคโอเคเจอ โอเคเจอหนึ่ง โอเคเจอหนึ่ง
ไปไหนกันเลย
โอเคเจอแล้วหนึ่ง
เอาดิสัตว์กูเริ่มไปก่อน
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15
อะไรมาช่วงนี้เจอกัน
อะไรจะกัน
หีมันล่าเหยื่อทางซ้าย
เฮ้ยพี่มีห้องขวาสองห้องซ้ายสอง
เด็กหน้าหีไปซ้ายระวังด้วย
ขวาสองซ้ายสองพี่อุ้ย เจอกัน
หีมันกำลังเอ๋ออยู่มันเอ๋ออยู่มันเอ๋ออยู่
อาตี เจอกัน
เด็กได้หีก็จะปิดเด็กได้หีก็
ปาก
ไฟฟ้าไอ้นี่อย่า
ตำแหน่งของแก พิษ ไหน
เด็กได้หีอยู่ตรงกลางเด็กได้หีตรงกลาง
ยำที่สุด
ไอ้ยี่ที่บอกกลางแล้วเด็กได้หีตรงกลาง
กล้องวงจรปิดแล้ว
เฮ้ยอะไรนะ
ระวังระวังเออเด็กได้หีอยู่ตรงกล้องวงจรปิด เฮ้ยเด็กได้หีอยู่ตรงชีพจรชีพจร
แต่เราก็หากันจนเจอ
เฮ้ยเจอกัน
ไอเด็กเรียน